ที สินค้าพลาสติก เกรดพรีเมียมทน
เช้าวันใหม่ เสียงนกก้องไปทั่วท้องทุ่ง ชาวเกษตรขยันขันแข็ง เริ่มต้นวันด้วยหยาดเหงื่อและรอยยิ้ม
แต่เมื่อแดดแรงขึ้น งานที่หนักก็ทำให้ร่างกายเหนื่อยล้า การพักผ่อนจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนโหยหา
เพื่อนใหม่ผู้ใจดี ปรากฏขึ้นพร้อมความสะดวกสบาย
เพียงเก้าอี้พับได้ก็เปลี่ยนช่วงเวลาหนักให้กลายเป็นการพักผ่อนที่มีความสุข
การทำงานหนักคือความขยัน แต่การพักผ่อนคือพลังที่ทำให้ก้าวต่อไปได้ เก้าอี้พับได้เพื่อนแท้ของชาวเกษตรทุกคน
Perfect Worlds มากกว่าความสะดวกสบาย เก้าอี้พับได้ และสินค้าพลาสติกคุณภาพ ผลิตในประเทศไทย เพื่อทุกครอบครัว ได้มีความสุขกับสินค้าพลาสติกในทุกวัน
เมื่อคุณมองหาของใช้ดีๆ
ข้อ หนึ่ง พักสบายทุกที่ทุกเวลา เก้าอี้พับได้ช่วยให้คุณนั่งพักได้ทันที ไม่ว่าจะในบ้าน ทุ่งนา หรือสวน
ข้อ สอง ลดความเหนื่อยล้า การนั่งบนเก้าอี้พับได้จาก Perfect Worlds ได้ช่วยลดแรงกดที่หลัง ขา และกล้ามเนื้อทำให้ร่างกายฟื้นตัวเร็ว
ข้อ สาม สร้างช่วงเวลาผ่อนคลาย พักบนเก้าอี้พับได้ใต้ร่มไม้หรือริมสวน ช่วยให้จิตใจสงบและสดชื่น
สี่. สะดวกและปลอดภัย น้ำหนักเบา พับเก็บง่าย แข็งแรง ใช้งานง่ายสำหรับทุกเพศทุกวัย
ข้อ ห้า เป็นเครื่องมือช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น นอกจากพักผ่อน เก้าอี้พับได้ยังสามารถใช้เป็นโต๊ะวางของชั่วคราว หรือวางของขณะเก็บผลผลิต
หก สร้างสมดุลระหว่างงานและชีวิต การมีเก้าอี้พับได้ใกล้ตัว ช่วยให้รู้จัก พักบ้าง ทำงานบ้าง ทำให้ชีวิตสมดุล
เจ็ด ปรับเปลี่ยนสถานที่พักได้ง่าย พกไปไหนก็สะดวก เปลี่ยนจากบ้านไปทุ่งนา งานสังคม หรือปิกนิกกลางแจ้งได้ทันที
ตลอด สิบสาม ตอน เราได้เห็นเก้าอี้พับได้ ช่วยให้ทุกการพักผ่อนเต็มไปด้วยรอยยิ้มและพลังในการทำงาน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรื่องราวนี้ และตอนต่อไป อย่าพลาด เราจะพาไปพบกับลังทึบพลาสติก จะได้ช่วยใครบ้าง และของใช้ให้ชีวิตสะดวกสบายมากขึ้น ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
ให้เราดูแลคุณทุกนาที สินค้าพลาสติก เกรดพรีเมียมทนทานและเบาใช้งานได้จริง